เป๊กโดนชาวเน็ตแบน เป็นนักร้องหนุ่มที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับเป๊กผลิตโชค ซึ่งได้โกอินเตอร์ไปไกลถึงต่างแดนอีกด้วย ซึ่งถ้าใครที่ติดตามเป๊กจะทราบดีว่ามีความสามารถที่หลากหลาย มีนิสัยที่น่ารักและเป็นกันเองมากๆกับแฟนคลับ แถมยังชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีกด้วยแต่ล่าสุดนั้นดูเหมือนว่างานจะเข้าเป๊กซะแล้วค่ะ เพราะหลังจากที่เป๊กนั้นทวิตเชิญชวนให้คนมาร่วมโครงการการกุศลให้น้องๆอิ่มท้อง กับการซื้อข้าวกล่องแล้วเปลี่ยนเป็นเงินให้กับน้องๆ ซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ จนเกิดแฮชแท็กแบนเป๊กผลิตโชค จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งชาวเน็ตก็ได้ทวิตกันรัวๆเลยว่าไม่ตลกไปหน่อยหรอ ข้าวกล่องราคา สามสิบถึงสี่สิบห้า บาท แต่หากมาบริจาคแค่หนึ่งบาท คิดได้ยังไงยังมาบอกอีกนะ ล้านชิ้นได้ช่วยน้องล้านบาท แล้วกำไรเจ้าสัวกี่สิบล้านหรอคะคุณพี่ คิดมั่งปะ คิดหน่อยดิ คิดสักทีเหอะ คนแบนแบนเจ้าสัวแทบตายสนับสนุนเฉย และเราเข้าใจดาราที่ไม่ออกมาแสดงจุดยืนนะ รู้ว่าเขาต้องแลกกับอะไรบ้าง แต่ถ้าถามว่าเรายังจะสนับสนุนเขาต่อไหม คำตอบก็คือไม่ เราทำได้แต่หันไปสนับสนุนดารา ที่ออกมาคอเอาให้เราเท่านั้น ส่วนการไปบังคับให้เขาออกมาคอเอา แต่เขาไม่ทำเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย แฮชแท็กแบนเป๊กผลิตโชค นั่นเองล่ะค่ะ